ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็เป็น quarantine วันที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็เราก็ยัง jet lag กันหนักมากๆอยู่นะคะ
ตอนนี้ก็คือ สี่ทุ่มครึ่งแล้ว
เรานอนเช้ากันทุกวันเช่นเคย
ใช่ ใช่คือจริงๆเพราะว่าพอเราแบบไม่ได้พยายามจะปรับด้วยป่ะ
ใช่ เรานอนแบบทุกคนตื่นกันมาหมดแล้วอะแบบคุยกับคนที่ตื่นมาแล้วอะ แล้วเราก็หลับเวลาทุกคนที่เขาใช้ชีวิตกันระหว่างวัน แล้วก็ตื่น่
ใช
ตอนเย็นๆ แต่ว่าเราแบบกินข้าวอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ผมยุ่งอะ
อืม
ก็ พี่เอามีแผนจะทำอะไรต่อไหม
ไม่มี plan ใช้ชีวิต quarantine แบบไม่มี plan
คือเพอกะจะทำปก
นั่งชิลไปเรื่อย
YouTube นะคะแบบคลิปของพวกเราแต่ว่าก็ยังแบบไม่มีแบบแพลนในหัวแน่ชัดแบบจะทำเป็นแบบไหนก็รอดูกัน
ๆเดี๋ยวไปดูกัน
คนมีกรอบอะไรหน่อยไหม แบบข้างนอก
เฮ้ยน่ารักอะ
ใส่อะไรเพิ่มอีกดีอ่ะ
โอเคทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เรานั่งฟังเพลงไปชิวๆนะคะ แล้วก็ได้ไอเดียบางอย่างขึ้นมา นั่นก็คือ
อะคือ
เราจะมาแชร์แบบเพลงที่เราฟังในช่วงเดือนนี้นะคะเป็นแบบ playlist ไม่ใช่
ใช่
playlist ประมาณนั้นเพลงที่เราชอบในเดือนนี้ของเรากันนะคะ
ก็เริ่มที่เธอก่อนเนอะก็บอกกันนะว่าจะเป็นแค่แบบเพลงสั้นๆแค่แบบ5เพลงของ เราสองคนอะไรอย่างงี้นะคะก็เพลงแรกที่อยากแบบ มาแชร์ก็คืออันนี้ Casual ของ Johnny Stimson แล้ว feat กับ Jeff Bernat นะคะ Bernard นั่นแหละ แล้วก็เพลงต่อไปที่อยากมาแชร์ก็คือของ
ขอกดเป็น
พูดอะไรเดีย I Love You So ของ The Walters จริงๆเพลงนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วว่าเพราะมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็มานิดนึงหรือเปล่าไม่รู้ เพลงที่สองเพลงที่สามเอาเพลงสามเอาเพลงอะไรดีอ่ะ โอลิเวียแล้วกันเนอะกำลัง mass mass
เอ้ย <laughs> อยากพูดอันนี้เหมือนกัน
<laughs> กำลัง mass mass ก็ จริงๆอ่ะจริงๆเพอชอบ Driver License มากที่สุดในบั้มนี้แล้วนะคะแต่ว่า มัน mass แล้วเพราะฉะนั้นก็ Happier Happier คือจริงๆเมื่อกี้ก็เปิดไปด้วยป่ะแต่คือมันเศร้ามาก ใช่ไหม
จริงๆรู้สึกว่า happier อะชอบแอบชอบ happier สุดของบัมนี้จริงๆมันดีทั้งบัมเลยนะเพลงนะเอ้ยไม่ใช่เพลงนี้อัลบั้มเนี้ย
ใช่ไหม บั้มนี้ เมื่อกี้เพลงที่เท่าไหร่แล้วเพลงที่สาม
สาม
เพลงที่สี่เอาอะไรดีอ่ะ เพลงที่สี่ อันนี้ละกัน อืม Get You ของ Daniel นะคะ อืม ดีเนอะ
เออ
คิดว่าทุกคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะแต่แบบ
เพลงมันค่อนข้างแมสนิดนึงว่ะ
นั่นแหละ ใช่แต่ว่านั่นแหละค่ะเราชอบ
Through drought and famine, natural disasters, my baby has been around for me. Kingdoms have fallen.
ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้ เมื่อกี้เพลงเท่าไหร่แล้วอะครบยังอะ
ขอพูดครบยัง สี่
สี่เพลงสุดท้ายสุดท้ายเอาเพลงอะไรดีอะช่วยคิดหน่อยดี
ให้ช่วยคิดทำไมมันคือ playlist เรา
เนี่ย <laughs> ไม่รู้อะคือเยอะแต่มันเลือกไม่ถูกอะทุกคนอันนี้ละกัน
What the
1975 Somebody Else นะคะ จริงๆชอบเขาหลายเพลงเลยนะแต่ว่าเพลงนี้น่าจะเป็นแบบเพลงที่ชอบที่สุด เพลงของเพร์ลก็แค่นั้นค่ะ
ประมาณนี้ โอเคของพาวขอหาแป๊บนึง
เพราะรู้สึกว่าถ้าเพลงไทยของเพร์ลจะฟังแต่เพลงแบบเศร้าๆป่ะ
เพลงคือแบบรู้สึกว่าเพลงไทยมันเศร้ามันเศร้าแบบ
อืม มันเศร้าเขาเรียกว่าอะไรมันเศร้าแล้วมันเหมือนแบบอึกอะ
เศร้าถึงใจอะ เศร้าแล้วเหมือนคนเอามีดมาแทงอะแบบ เพลงเศร้าอังกฤษมันจะฟังแล้วมันจะแบบเหมือนแบบหมดแรง
ใช่ มัน แค่หน่วงหน่วงป่ะ
มันจะแบบหมดแรงเหมือนฟังแล้วหมดแรง
ส่วนใหญ่ มันจะแค่หน่วงหน่วงแบบเพลงดีแบบ beat ดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เพลงไทยมันจะแบบ
โอเคเพลงแรกนะคะ ของ Three Man Down Time Zone ทุกคนน่าจะรู้จัก
Time Zone สุดยอด
มันช่างแบบประจวบเหมาะกับช่วงที่เรากลับไทยแล้วมันแบบ
อืม
ขอขึ้นสักนิดนึง เอาจริงรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงแบบเพลงที่ดีอันหนึ่งที่สุดของ Three Man Down แหละ
ใช่ไหมชอบชอบอันนี้มากเหมือนกัน
อันนี้ ขอข้ามไปท่อนฮุกเลยได้ปะ ข้ามไปท่อนฮุก ยังคงเหมือนเดิม สัก ก็ ประมาณนี้ โอเค เพลงต่อไป
Wow.
ของ Tilly Birds นะคะ เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน เพลง Friend Zone แห่งชาติรู้สึกว่าแบบ
<laughs>
เอาจริงเพลงนี้ตอนฟังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะฟังรอบแรกอะไม่รู้สึกว่ามันโดนอะแบบ
ไม่คือฟังตอนแรกก็ชอบนะแต่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้แบบ ขนาดนั้น
เออมันไม่ฟังตอนแรกมันไม่นี่แต่พอฟังสักพักแล้วแบบเออเพลงนี้แบบ
ฟังไปแล้วแบบ โห
เพลงนี้ดีนะ
<laughs> มันโห
มันแบบ
ค่ะ
แล้วก็ Rap Feat กับพี่มิลลีก็พอนะคะ แล้วก็อันนี้คืออีกเพลง แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงที่สามใช่ไหม อันนี้ก็ค่อนข้างจะแบบชอบเหมือนกัน ก็คือมีปัญหาปรึกษาดาวของ Serious Bacon คือตอนเพลงมันออกอะไม่เคยไม่ได้ฟังเลยแต่จนอยู่ๆไม่นานมากแต่ว่าแบบ
อันนี้เพลงนานยังเพลงนานปะ
ทุกคนไปฟังมันเป็นเพลงเศร้าเป็นนี้เป็นเพลงเศร้าเหมือนกันนะคะ ที่แบบ อันนี้ประมาณหนึ่ง แล้วก็ อันนี้ไม่มีเพลงสากลโผล่มาเพลงนึงเป็นเพลงที่แบบตั้งแต่ฟังรอบแรกเราชอบมาก คือ Too Much ของ Justin Bieber อันนี้เป็นเพลงรักที่แบบรู้สึกว่ามันแบบโรแมนติกมากอะแล้วแบบ เออมันแบบความเป็น
อืม
Justin แล้วมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือพาชอบ Justin อยู่แล้วไงมันก็เลยแบบ
ใช่
ดีแล้วแบบจริงๆฟังตอนแรกอะฟังจากแบบมันเหมือนมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโปรเจกต์หนึ่งที่แบบเขาไปอัดเพลงที่ปารีสเห็นปะ
คุ้นๆแต่หนึ่งไม่
เอออันนั้นน่ะคือแบบดีมากเลยทุกคนเดี๋ยวแบบ
อ๋อที่เป็นแบบไลฟ์ป่ะใช่ไหมอ่าฮะอ่าฮะ
เอออันนั้นน่ะโอ้โหคือดีมากแล้วฟังจากแล้วค่อยมาฟังเนี่ยคือแบบ
อืม
เนี่ยคือเนื้อมันแบบโรแมนติกมากนะคะ ประมาณนี้กี่เพลงแล้วอะ สี่แล้วปะแล้วก็อีกอันนึงขอขายของให้วงที่ชอบหน่อยนะคะ
สี่มา อุ้ยอยากใครเหมือนกันอ่ะ
แล้วได้ขอขายก่อน คือจะบอกว่าพูดถึงเพลงนี้ก่อน เพลงนี้นะคะก็คือเพียงเธอของ Save Planet นะคะ แต่ว่า
อือหือ
อันนี้เป็นเพลงที่พาวชอบที่สุดของ Save Planet แต่ว่าขอขายของโดยรวม ก็คือแบบเป็นอันนี้แบบส่วนตัวนะคะ ก็คือแบบ Save Planet เป็นวงไทยที่ชอบที่สุด
จริง
เพราะว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเพลงที่รู้สึกฟังรู้สึกว่าแบบดนตรีมันดีมาก แล้วแบบภาษาที่แบบพี่ๆเขาใช้แต่งเพลงอะมันแบบมันมีความแบบ
อืม
ภาษามันสวยอะแบบมันใช้เขาใช้คำที่แบบเพลงปกติไม่ค่อยใช้ว่าแล้วแบบแล้วด้วยความที่แบบเราชอบไปคอนเสิร์ตกันใช่ไหมคะก็แบบมีโอกาสได้ไปฟังแบบ
อืม อืม อืมอืมอืม ใช่ ใช่
ไปฟังสดแบบประมาณสองสามรอบมั้งแล้วคือแบบดีมากคือเหมือนแบบทุกคนคิดภาพนะอันแรกคือเราได้ไปฟังศิลปินที่เราชอบแบบร้องเพลงสดแล้วแบบบวกกับแบบการที่เขาเล่นสดแล้วแบบดนตรีมันดีมากคือแบบฟังแล้วเหมือนจะร้องไห้เพราะแบบมันเพราะมากอะ
อืม เอา ขอพูดได้ไหม คือจริงๆอ่ะวงคือจริงๆอ่ะเราไปแบบฟังแบบเพลงสดอะไรเงี้ยมาแบบหลายครั้งมากหลายวงมากแต่แบบไม่เคยเจอวงไหนที่แบบดีเท่าแบบ Safeplanet เลยอันนี้ไม่ได้อวยแบบขนาดนั้นนะแต่พูดแล้วความเป็นจริงเลยว่าแบบชอบมากเป็นแบบ
Save Planet คือ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นวงที่แบบไปฟังสดกี่ครั้งก็คือแบบยังรู้สึกแบบประทับใจทุกรอบอ่ะ
ใช่เหมือนคือฟังแล้วเหมือนแบบอยากร้องไห้ให้เลยอะเพลงใหม่ทุกรอบอะ
อ๋อ มีอีกอย่างที่ชอบมากเหมือนกันเวลาไปฟังสดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบไฟแสงสีปะแบบมันจะมีแบบไฟ
เอฟเฟกต์
ที่แบบบน stage เออใช่เอฟเฟกต์อะไรพวกนั้นน่ะคือชอบมากรู้สึกมันทำให้แบบเพลงยิ่งแบบไปสุดกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วแบบเสียงพวกพี่เขาแบบ beat ดนตรีทุกอย่างคือแบบโอ้โหแบบที่สุดในใจแล้ว
ก็คือขอขายของว่าเป็นเพลงที่แบบทั้งดนตรีแล้วก็ภาษาที่ใช้ในการแต่งคือดีมากทุกคนแบบถ้าแบบไม่เคยฟังวงนี้คือเป็นวงไทยที่แบบดีมากจริงๆแนะนำให้ทุกคนไปฟังแต่ว่าเพลงโปรดของพาก็คือเพียงเธอนะคะ
ใช่ ใช่ ของ Positive เพลงโปรดไอเนี่ย อะไรนะ ใจเอ๋ยใจอะชื่อเพลงอะไรนะ
The Mountain ชื่อไทยชื่ออะไรอะ
นั่นแหละเพลงนั้นนะ
The Mountain อะ
แบบฟังสดยิ่งแบบชอบมาก ใช่
ค่ะ
ขอขายของ ขอขายของ น้องดีมนะคะ NCT Dream เพิ่งข้ามเมื่อวันที่ 28
เขาได้สปอนเซอร์จากวิดีโอเราเนี่ย
เขาไม่สปอนเซอร์ไม่ได้ทางนั้น
ไม่ได้สปอนนะคะ ความชอบส่วนตัว
ใช่ค่ะ ก็น้องดีมเพิ่งเข้าวันที่ 28 ที่ผ่านมานี้นะคะ ก็นั่นแหละ อยากให้ทุกคนลองไปฟังดูเพราะอันนี้มันคือเป็นแบบบั้มแรก แบบบั้มอัลบั้มเต็มบั้มแรกของน้อง แล้วก็อันนี้เป็นแบบ repackage อันแรก แล้วก็แบบนั่นแหละทุกคนเพลงมันดีมาก แล้วแบบ MV ทุกอย่างคือแบบดีมากๆ aesthetic อ่ะสักหน่อย
Big dreams and big thrills.
แป๊บนึง รออะไร โอเคประมาณนั้น
ประมาณนั้น
นั่นแหละค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวของพวกเรานะคะ
<laughs>
จริงๆอยากเอาแบบของจอนนี่เข้าอะไรอย่างงี้ด้วย แต่ว่า เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนิดนึง โอเค
ค่ะ ก็ประมาณนั้น จริงๆมีอีกเพลงหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าชอบมากๆช่วงนี้ก็คือ 18 ของคาลิด
'Cause I'm 18 and I'm still living with my parents อันนั้น
ที่ ใช่นั่นแหละ
เฮ้ยอันนั้นแบบมันแบบ
ใช่แต่คือจริงๆมันเก่า
vibe มาก
มันก็เก่าแล้วนะ ใช่ไหม มันก็
ใช่
หลายปีแล้ว แต่ว่าแบบรู้สึกแบบเป็นเพลงที่แบบฟังช่วงนี้แล้วรู้สึกว่าแบบชอบมาก
แล้วนี่ก็คือเป็นแบบเท่าไหร่ละ10เพลงใช่ไหมรวมกันสิเป็น 10เพลงของเรา
ใช่ประมาณ 10 เอ้ยจริงอาจจะเยอะกว่านั้นด้วยเพราะเรามีแบบพูดเพิ่ม
ประมาณนั้นที่เรา ชอบฟังกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่า
อย่าลืมกดไลค์
จะพูดแย่งกันพูดทำไม ค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์
กด subscribe กดอะไรกันกด
กระดิ่งกิ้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 ง
แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรา
พวกเรา
ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย